ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM เช่นเคยโอ้เย่นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองครับเย่ วันนี้นะครับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทนะฮะก็เป็น เซิร์ฟเปิดใหม่เลยนะครับนี่ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็จะเจอเลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะ comedy ทั่วไปเลยนะสวมบทบาทนั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะฮะมี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะแค่ไปสอบขอ whitelist นะที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะก็ได้ whitelist ได้แล้วนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปเลยนะใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าเล่นกันได้นะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะแล้วก็ทำการกดจอยเข้าเซิร์ฟกันเลยดีกว่าไป นี่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟเลย let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับเราก็จะเกิดกันที่ Job Center นั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครของเราเรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็เดินมาตรงนี้นะด้านหน้านะครับก็จะมีจุดรับของเริ่มต้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวพี่ค่อยมากดรับละกันนะครับมาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟไปก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกด F1 ก็จะเป็นโทรศัพท์แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีมือถือนะฮะแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะนี่นะครับของในกระเป๋านะครับก็จะมีบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็เงินนะสำหรับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดประมาณ 20,000 บาทนั่นเองนะครับว้าวเยอะมากๆเลยนะครับในตัวประมาณ 10,000 แล้วก็ในตู้ ATM อีกประมาณ 10,000 นั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับกด F3 นะครับ F3 ก็จะเป็นแอนิเมชันหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก dance นั่นเองนะครับโยโยโยอะโจอะโจอะไรประมาณนี้นะครับโอเคกด X เพื่อทำการยกมือ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด F5 นะครับ F5 ไม่มีอะไรกด F7 ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะหรือว่าบิล แล้วก็ต่อมากด F9 นะครับก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรเดียเป็นน้ำส้มแล้วกันเนาะเนี่ยน้ำส้มนะครับ1อันก็ขายได้ประมาณ27 บาทนะฮะตอนนี้เลยนะครับนี่ก็มีหลายอย่างเลยนะนี่นะครับ โอเคแล้วก็ F10 ก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกจับเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็ต่อมากด delete กด delete ก็จะเป็น scoreboard นะครับก็ตามนี้นะมีเบอร์โทรศัพท์มีชื่อนะครับอาชีพนะแล้วก็คนออนไลน์ทั้งหมดกี่คนนะครับหน่วยงานมีตอนนี้ก็มีตำรวจ1คนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเซิร์ฟนี้เป็นประเทศเปิดใหม่ใช่ไหมแล้วก็รับหน่วยงานด้วยนะครับพวกตำรวจแล้วก็หมอแล้วก็ช่างนะครับรับจำนวนมากเลยใครที่สนใจอยากเป็นผบ.หรือว่าผบ.ตร.อะไรเงี้ยนะครับติดต่อที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับ แล้วก็ต่อมากดปุ่ม M นะครับปุ่ม M ก็จะเป็นเมนูวงล้อ ถอดเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ โอเคมาเราทำการกดรับของเริ่มต้นกันดีกว่าคุณผู้ชม โอเคกด E เพื่อทำการกดรับ ได้มาแล้วนะครับโอ้โห โอเคเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับก็จะมีขนมปังมีน้ำนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกาชานะครับกิจกรรมนะให้มา10ลูกนั่นเองนะครับของในกาชานี้นะครับก็จะมีพวกรถ mod ด้วยนะครับอย่างเช่นรถ mod Lamborghini นะครับ Audi แล้วก็รถ50โลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกล่องจูนรถนั่นเองนะครับโอเคมาเราทำการเปิดเลยคุณผู้ชม โอเคครับได้อะไรมาอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคก็เปิดต่อเลย โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้เป็นทองแท่งมานะครับ ว้าวรอบนี้เราได้เงินมาประมาณ600 บาทนะคุณผู้ชมตอนนี้เราเหลือกาชาเท่าไหร่7ลูกนะครับเดี๋ยวพี่เปิดอีกสักลูกหนึ่งละกันนะคุณผู้ชม โอเคนะครับแม่นึกว่าจะได้เป็นรถ R32 นะเห็นปะสีแดงๆนะครับด้านขวานะครับแม่อีกนิดเดียวเองนะก็ต้องเปิดตุ้นการเอานะคุณผู้ชมนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะ นี่ก็คือในแผนที่นะครับนี่ประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจกาลาดกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าตกแต่งประมาณไหนนะครับ โอเคแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับอย่างเช่นมา5คนนะครับก็รับรถทำงาน50โล1คันนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามา10คนนะครับก็รับรถทำงานนะ1คันแล้วก็ R32 นะครับอีก1คันฟรีไปเลยนะครับส่วนมาประมาณ15คนขึ้นไปนะครับ15คนขึ้นไปก็รับรถ50โล2คันแล้วก็ R32 อีก1คันนั่นเองนะครับแล้วก็ลงสูตรแก๊งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เป็น shop อ๋อเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับ โอเคก็มีผ้าเช็ดรถนะกระเป๋าเสื้อผ้าลำโพงนะครับชุดซ่อมตามนี้เลยนะ โทรศัพท์โอเคทำการซื้อไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีบัตรทำงานด้วยนะครับ 5,000 กว่าบาทเลยคุณผู้ชมโคตรแพง โอเคทำการซื้อไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตลาดโลกนะครับก็เอาของมาขายได้นะฮะ นี่เลยนะครับก็มีคนเอาของมาขายอยู่นะเพียบเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นจุดเอาของมาขายนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ใช่ไหมเราเปิดกาชาได้นะครับเราได้เป็นทองคำแท่งมานะครับตอนนี้พี่มี1อันก็เอามาขายตรงนี้ได้เลยนะขายได้ประมาณ80 บาทนะครับ ได้เงินมาแล้วนะครับ80 บาทโอ้รถใครเนี่ย BM โคตรเท่เลยว่ะ ส่วนรถเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟให้มานะครับรถมันน่าจะเข้ามาอยู่ใน garage เลยนะคุณผู้ชม นี่เลยนะครับ โอเคก็เป็นรถเริ่มต้นคันนี้เลยนะมันจะเด้งเข้ามาอยู่ใน garage อยู่แล้วนะครับ นี่เป็นรถคันเล็กๆมินินะครับแล้วก็ตรงนี้มีโต๊ะ craft อยู่ด้วยว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยน่าสนใจ โอเคนี่เป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับโอ้โหเพียบเลยว่ะแฟชั่นนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับเราสามารถ craft ได้นะครับส่วนประกอบก็ใช้ปูน10อันสายไฟ10แล้วก็โลโก้นะครับตาเมือง50อันนะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะ craft พาหนะ นี่ โอเคอันนี้ครับ GTR R50 ได้นะครับรถ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรโต๊ะทำอาหารนะครับอ๋อนี่เลยนะฮะ โอเคปะแล้วก็ไปดูจุดอื่นกันดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างไป Let's go ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับนี่ทำการจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับปลดคาดเข็มขัดก่อน โอเคแล้วก็ลงจากรถได้เลย มาดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับ โอเคก็อันนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับเวปป้านะอันนี้ประมาณเท่าไหร่อ่ะไม่แน่ใจว่าอ๋อ 3,000 กว่าบาทนะฮะแล้วก็มีพวกรถออฟโรดนะฮะตามนี้เลยนะครับ มี R32 ขายด้วยนะครับประมาณ 82,000 นะคุณผู้ชม เฮ้ยมีหลายคันเลยว่ะแล้วก็มีในส่วนของเป็นรถซุปเปอร์คาร์อะไรประมาณนี้นะฮะโอ้โห โอเคเยอะอยู่นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคประมาณนี้เลยแล้วทำไมเราใส่หมวกวะเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็ส่วนงานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีด้วยกันประมาณ2อย่างนะตอนนี้นะครับจะมีจกปูนนะครับแล้วก็ตัดสายไฟส่วนขายกัญชานะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ แล้วก็ในส่วนของงานถูกกฎหมายนะครับก็จะมีเก็บแตงโมเก็บฟักทองเก็บกะหล่ำเก็บสับปะรดเก็บแอปเปิลเก็บส้มเก็บหอยมุกแล้วก็เก็บเห็ดเก็บกล้วยเก็บไม้ไผ่แล้วก็เก็บมะม่วงนั่นเองนะครับเยอะไหม ทำคือแบบทำไม่เบื่อแน่นอนนะ แล้วก็มี war zone ด้วยนะครับนี่ war zone ภายในเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นสถานที่เอาไว้ซ้อมต่อยได้นะครับนี่ฝึกประลองยุทธอะไรประมาณนี้นั่นเองนะหมัดยงชุงหมัดยงชุนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมภายในเซิร์ฟนะครับก็จะมี กิจกรรมนะครับชิง garage แล้วก็ตีบ้านมาเฟียนะครับแล้วก็ชิงผับ สงครามแก๊งอะไรประมาณนี้นะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สวนสาธารณะนะครับด้านขวาก็จะมีตู้ปลานะครับเอาไว้ใส่พวกนักโทษนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีตลาดโลกอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งจุดแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะมีจุดโซน AFK ด้วยนะครับนี่ จุดโซน AFK โซนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สอนอแล้วนะครับด้านหน้าสอนอก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับนี่ล้อมรั้วแบบว่าปิดมิดชิดเลยนะกลัวใครแบบจะมาแบบมาบุกถล่มอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่โรงพยาบาลกันไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับหน้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็คือด้านในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จุดต่อมาด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันคือจุดอะไรไป โอเคตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นจุด process นะนี่เลยนะครับอันนี้คือรวม process ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็อู่ช่างนะครับของทางเซิร์ฟนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับนี่เลย ก็เป็นอู่ช่างประมาณนี้นะฮะก็จะเป็น map นี้นั่นเองนะครับ โอเคก็สวยดีนะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปที่เลเบลกันดีกว่านะครับภายในเมืองก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็พาไปทัวร์ตามจุดต่างๆและเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เลเบลนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะที่สนามบินทะเลทรายนะครับไปแล้วก็ไปที่นั่นกัน let's go ตอนนี้เราก็กำลังขับรถนะครับออกนอกเมืองอยู่นะฮะก็ไปยังเลเบลนะครับคันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะคันนี้นะครับขับปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดมากเลยนะถ้าแต่งนิดหน่อยนี่น่าจะแรงเลยนะคันนี้ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับลงพวกต้นไม้เพิ่มเติมด้วยนะครับเห็นไหมนี่ก็จะทำให้สมจริงขึ้นเยอะเลยนะครับต้นไม้นี่แบบว่าเพียบเลยนะแล้วก็เซิร์ฟลื่นมากด้วยนะครับถึงจะมีต้นไม้เยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเลเบลกันแล้วนะฮะด้านหน้าเลยนะครับโอเคทำการปลดคาดเข็มขัดรถก่อนนะฮะ โอเคปะเราก็ลงไปดูกันนะที่โต๊ะ craft นะครับว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะฮะ เลเบลก็จะอยู่ชั้นใต้ดินตรงนี้เลยนะครับนี่ด้านในก็เลเบลก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะ โอเคส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ก็เอาไว้เก็บของนะครับตู้เซฟ ส่วนโต๊ะ craft นะครับก็จะอยู่ข้างในตรงนี้นะคุณผู้ชมนะก็เดินมาดูกันได้นะ โอเคนี่โต๊ะ craft อาวุธนะครับ โอเคอันแรกนะครับก็จะเป็นบัตรขายยานะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดตู้เซฟนะหรือว่าบัตรตู้เซฟอันนี้เป็นหมวดอาวุธนะครับก็จะมีไม้เบสไม้พูไม้ก๊อฟ นี่เลยนะครับอันนี้เป็นบัตรแก๊ง อันนี้เป็นโต๊ะ craft ปูปิ้น นี่โอเคก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเราออกไปจากเลเวลก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะไปทำอาชีพอะไรกันดี โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเปิดแผนที่ดูก่อนนะครับ เราซื้อบัตรทำงานมาแล้วใช่ไหมตรงนี้เป็นจุดทำอาชีพแหละเก็บฟักทองนะครับแล้วก็เก็บกระหล่ำปีเราไปเก็บฟักทองแล้วกันเนาะใกล้ๆเลยนะครับตรงนี้นะครับโอเคทำการ mark จุดไว้เรียบร้อยไป แล้วก็ทำการขึ้นกันเลยนะแล้วก็ทำการคาดเข็มขัดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงจุดทำอาชีพกันแล้วนะครับโอ้โห drift โชว์ไปหนึ่งรอบนะคุณผู้ชม โอเคเดที่เรามานะครับก็จะเป็นจุดเก็บฟักทองนะครับนี่ฟักทองก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปกดเก็บได้เลยใช่ไหมโอเคกด E เพื่อทำการเก็บนะครับ โอ้ยเก็บเร็วมากเลยอ่ะเซิร์ฟนี้นะครับเราได้ฟักทองมาแล้วนะคุณผู้ชม นี่เลยนะครับฟักทองเก็บได้สูงสุดประมาณ40อันนะ อันนี้ก็เป็นงานถูกกฎหมายนะครับส่วนงานผิดกฎหมายอันนี้ก็ต้องไปหาจุดกันเองนะครับเพราะว่ามันเป็นงานผิดกฎหมาย ส่วนคำใบ้นะครับก็น่าจะอยู่ใน Discord ของทางเซิร์ฟ ตอนนี้เราก็มายังจุดเก็บกระหล่ำแล้วนะฮะอันนี้คือจุดเก็บกระหล่ำนะครับเมื่อกี้เราไปเก็บฟักทองนะฮะพี่ก็เลยแวะมาดูเก็บกระหล่ำบ้างนะครับนี่ โอเคส่วนกระหล่ำนะครับก็เก็บได้สูงสุดประมาณ40อันเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเคครับก็บ๊ายบายครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay comedy สวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้เลยนะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับไปสอบขอ whitelist ได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟด้วยนะครับโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดชมคลิปใหม่กันนะครับแล้วเจอกันดูบ๊ายบายกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก